ร้อนมาก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ หน้าม้าแตกมาก มีใครเป็นเหมือนเราไหมแบบว่า พอตื่นเช้าๆไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะ มันแบบเหมือนยังตื่นไม่สุดอะทุกคน
คือ
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนั่นเองนะทุกคน โอ้ทุกคนก็คือแดดร้อนมาก เดี๋ยวเรากำลังจะลง เอ็ม อาร์ ที นะคะ ไป ที่ เอ็ม อาร์ ที ไหนนะจำไม่ได้แหละ เดี๋ยวขึ้นไว้น้องว่าแบบว่าลง เอ็ม อาร์ ที ไหน คือมันลืมอ่ะ ตอนนี้นะคะตาลก็อยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที เนาะเราจะไปลงนะคะที่ เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ รอรถอยู่ ไม่รู้จะไปถึงกี่โมง ไม่รู้ทันไหม เพราะว่าเขาปิดประมาณห้าโมงแล้วเราออกตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงแล้วแต่คิดว่าสักประมาณห้าสิบนาทีน่าจะถึง นะ ก็ออกมาแล้วนะสถานีอิสรภาพนะ แล้วเราก็ออกประตูหนึ่งนะคะ มันจะเขียนไปว่าซอยอิสรภาพสามสี่นั่นเอง แกคือจะบอกว่าร้อนมาก แล้วเราต้องไปทางไหนอะคือ ไม่รู้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราลองถามดูว่าถ้าแบบเออเรียกเขาคิดยังไง ร้อนมาก โอ้ตอนมันร้อนมากเลยอะแต่แบบ เราไม่ค่อยได้ออกข้างนอกเท่าไหร่อะเนาะแบบร้อนมาก ถ้าไปศาลเกียงอันเกนนี่คิดเท่าไหร่คะ ไป เออสี่สิบเท่ากัน
ไอ้นี่ศาลเจ้าเก่งวัดกยา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ก็อย่าเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไปเนาะเพราะว่าราคาเท่ากันสี่สิบบาท ประหยัดเวลาแถมก็ไม่ตากแดดนานด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะทุกคน ซึ่งที่เนี่ยถ้าใครจะมาไหว้ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะ ให้นั่งมอไซค์แล้วก็มาลงที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็มันจะมีทางเดิน ต่อๆมาเลยนั่นเองนะทุกคนก็ ทางเดินก็โอเคเลยนะ แล้วก็อย่างวันนี้เรามาเนี่ยก็ค่อนข้างคนเยอะอยู่ในระดับหนึ่ง ที่นี่เขาแบบปั่นจักรยานได้ด้วย อ๋อนี่ไงถึงแล้ว นิดเดียวเอง ร้อนมาก ตันก็ถึงแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวตันไปตั้งใจ ไหว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าปานมาถ่ายไปด้วยอย่างเงี้ย ปานอาจจะไม่มีสมาธินะ โอเค เดี๋ยวไปกันนะคะ แกคือตอนเนี้ยเราไหว้เสร็จแล้วใช่ไหม กำลังหาทางไปวัด ร้อนมาก แดดร้อนมากอ่ะ โอ๊ย ตอนเนี้ยคือแบบว่าแค่จะหาทางออกจากวัดยังยากเลย ฉันหลงทาง ตอนเนี้ยกำลังหลงทางสุดๆเลย ร้อนมากทุกคนนี่แดดสี่โมงจริงปะเนี่ยคือแบบ ทำไมมันร้อนขนาดนี้แม่ ทำไมแมปมันบอกมาทางนี้นะแต่ว่า เรางงทางว่ะไอ้ตอนนี้หน่องแบบว่า หลงทางสุดๆคืออยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้เรื่องงงไปหมดแล้ว ทางอยู่ไหนอะหาทางไม่เจออะ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คือแบบว่าตรงนี้มันไม่ร้อนมากคือถ้าเดินเมื่อกี้ก็คือร้อนตับแตกสุดๆเลยนะ แต่นี้แบบว่าก็ดีหน่อยมันมีร่ม เราก็เดินทะลุไป ต้องมีสักทางแหละไปถึง อันนี้คืออะไรอ่ะ วัดเหรอ อ๋ออาจจะวัด เนี่ย ทำไมที่นี่เขาทำวัดสวยจัง ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ทุกคนคือตั้งแต่ตาลเดินมาหรือว่าตั้งแต่ตาล นั่งรถเข้ามานะคือตาลเนี่ยจะเห็นแต่คนเขานั่งแบบขับรถมากันอ่ะคือแล้วเราแบบว่าเป็นประเภทแบบมาคนเดียวแล้วก็ไม่ได้ขับรถมา แล้วศาลนี้ก็คือคนมาเยอะมากด้วยอาจจะด้วยแบบว่าวันนี้มันเป็นวันพิเศษสำหรับ พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า คนก็คือมาเยอะมาก ถ้าแบบทุกคนแบบเห็น รถที่เที่ยว ด้านหลังไปก็คือแบบเข้าไปไหว้ องค์พระโพธิสัตว์อะเกือบหมดเลยเพราะว่าเราเห็นแบบบางคนตอนช่วงที่เขาลงรถมาอย่างเงี้ยแล้วไปเจอกันตอนแบบอยู่ทางเข้า ไหว้ใช่ไหมเจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ย เราก็คือแบบเจอ รัวๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะมาไหว้กันอ่ะเนาะความที่วันนี้แบบคนเขาก็มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกัน นั่นเอง ส่วนเราก็จะไปหาของกินและ แต่ดูก่อนว่าไปไงดี เอ้า ทำไมเขาหามอไซค์เจอทำไมเราหาวินมอไซค์ไม่เจอเนี่ยเอาเดี๋ยวเราเรียกมอไซค์เอาเนาะดีหน่อยมี โอเคเรียกเรียบร้อยเราแบบไปเจอกันอีกทีตอนอยู่ตลาดวังหลังนะทุกคนไปแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็คือแวะมาเดินตลาดวังหลังเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรไหม <laughs> คือ เราก็คือแบบว่ามาเย็นอีกแล้ว อีกแล้วและอีกแล้ว again and again แต่ก็ยังดูมีของนะ
これ。
ไปดูของกินกันว่ามีอะไรบ้าง ซื้อกลับไปฝากพ่อ เหนื่อยมาก แต่วันนี้ดูไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ ก็โอเคหน่อยแบบว่าคนไม่ได้เยอะมาก อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปเบียดใคร ร้านนี้เราเคยมากิน อร่อยมาก เอาสองชิ้นค่ะ ชิ้นค่ะ โอเค เราก็ซื้อ กุ้ยช่ายมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินอีกบ้างแล้วเราก็ค่อยไปดูซื้อกัน ได้ของมาเต็มเลย ไปทุกคนเราก็มาลงใต้อุโมงค์กันหลังจากที่ ไม่ได้ลงเลยไม่เคยลงตอนนี้ตายกำลังลงอุโมงค์มหาราชนะคะ ไม่รู้ มาดูกันว่าข้างล่างมีอะไรซึ่งเราอ่ะมาที่นี่หลายรอบแล้วนะแต่ไม่เคยลงมาข้างล่างเลยก็อย่ามาดูกันนะ ตอนนี้ก็คือไม่ถือกล้องแล้วใช้โทรศัพท์ เขามีนี่ด้วยนะทุกคนประเด็นเขามีแบบแผงผังด้วย ดูสิแบบเผื่อใครอยากดูว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน นั่นเอง ซึ่งเราอยู่ตรงนี้ นะ เราต้องไปทางไหนอะแบบใกล้สุด ที่นี่ก็คือแบบว่า มีประวงประวัติศาสตร์เต็มเลย แล้วคือแบบว่า ของก็หนัก <laughs> ตอนนี้ แต่ดูเหมือนไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะหรือว่าเรายังไม่ได้อยู่จุดที่แบบ คนเขาอยู่กันเยอะๆก็ไม่รู้ ทุกคนก็คือ <laughs> เราเดินมาสุดทางแล้วปรากฏว่า ข้างล่างไม่มีอะไรเลยอ่ะแบบเป็นเหมือนแค่ทางลัดเฉยๆอ่ะหรือว่าเราลงผิดทางหรือเปล่าทำไมแบบว่าดูไม่มีอะไร แต่ถือว่าแบบมาสำรวจแล้วกัน เราก็เพิ่งมาครั้งแรก ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเป็นอะไรยังไง ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งพักกันอยู่ที่แถวพระราชวังหรือว่าในส่วนของ ตรงข้ามศาลหลักเมืองนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยมากตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะตาลก็มานั่งพักก่อนเนาะแล้วอีกสักพักหนึ่งตาลก็จะเดินไปที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็กลับบ้านนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนก็จบทริป one day vlog เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากไลค์ด้วยนะทุกคนไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย
Hanggang sa may diwata na pagdilat ko, nalasing.